ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ อยากจะ นำธรรมะสักหนึ่งข้อ เอามาให้บรรดาญาติโยมทุกคน ได้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ในการทำงาน สำหรับธรรมะในวันนี้ ญาติโยมทุกคน ที่ ทำงาน จะต้องมีหลักธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักธรรมนั้นก็คืออิทธิบาทสี่ คือคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ ในเรื่องทุกเรื่องทุกประการ ในอิทธิบาทสี่นั้น ประการที่หนึ่ง ก็คือฉันทะ คือความพอใจ นะเมื่อเราทำงาน เราก็ควรมีความพอใจ ในการทำงาน ที่เราได้รับมอบหมาย ประการที่สอง ก็คือวิริยะ นะท่านทั้งหลายจะต้องมีความภาคเพียรพยายาม มีความอดทนในการทำงาน ประการที่สาม จิตตะ ก็หมายถึงญาติโยมทุกคน เราจะต้องมีความฝักใฝ่สนใจ ในเรื่องการงานที่เราได้รับผิดชอบ แล้วก็ประการที่สี่ ก็คือวิมังสา นะเราจะต้องหมั่นติตอง นะในงานที่เราทำ มีเหตุและก็มีผล นะเข้าใจในการงานหมั่นติดตองพิจารณา ในสิ่งที่เราได้รับการมอบหมาย นะสำหรับธรรมะในวันนี้ ถือว่าเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนะถ้าญาติโยม ทุกคนได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนก็ขอเจริญพร